สวัสดี FC ลุงหนวดครับ เกมนี้ต่อจาก EP ที่แล้ว เกมแรกเรา Booyah เกมที่2ก็
I never
เลยต่อกันอีกเกมหนึ่ง เกมนี้ลุงก็เกือบขวิดนะครับ เพราะว่าลุงฟาร์มของเพลินแล้วไปเล่นนอกหมอก เดี๋ยวไปดูในเกมครับว่าลุงจะรอดหรือไม่รอด damage ลุงศูนย์ด้วยครับเกมนี้
มันหมดยังเนี่ย เอา ก็นึกว่ามีหลายตัว
ขอเก็บยา พี่หาของผม
แล้วก็เอาเก็บเสียงให้ไงเดี๋ยวใช้เกมจะได้เอาให้ไง เดี๋ยวก็
เล่นกันนะ
ทำไมไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะถ้ายิงไม่โดนก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ
ก็ ลุงฟาร์มของเพลินไปนิดนึงลืมดูยาตัวเองครับว่าเหลือแค่7 กล่อง
เพื่อนมันน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย เพื่อนมันน่าจะอยู่เคปทาวน์อ่ะ
แล้ววงไกลด้วยครับประเด็น ถ้าเกมนี้นี่ถ้าลุงเข้าวงไม่ทันนี่ก็คือยังไงก็ลบ 100% ครับ เพราะว่า damage ลุงศูนย์ kill ก็ยังศูนย์อีก ส่วนเพื่อน3คนนั้นสบายครับ เพราะว่าเขาเป็นสายล่า ตอนนี้คือเขามี kill กันหมดแล้ว เหลือลุงคนเดียว เพราะว่าลุงแยกออกจากทีมคนหนึ่งครับ เล่นสูตร 3-1 ครับ
ขอเปิดกล่องขอเปิดกล่อง
คนหนึ่งคอยชุบหรือเล่นห่างๆ
เปิดเลยไม่เปิดเลย
เล่นขอบวงนิดนึง
ตรงนี้มี M4 up 3นะใครจะเล่นก็มาเอา
นะ
ตรงนี้มี M4 up 3นะ อยู่ตรงนี้นะ M4 อ่ะ up 3เลย กับเก็บเสียงอยู่ในนี้ M4 up 3กับเก็บเสียง
ตรงนี้
เฮ้ยลุงหนวดจะไหวไหมครับเนี่ย หมอกโคตรแรงเลย ไม่หารถอ่ะ ลองหารถดูแต่น่าจะมีนะ
พี่เอา SVD นะ
ลุงหนวดลุงหนวดตึงพอ แต่ที่หนึ่งเดี๋ยวลุงหนวดเอาไปลุง
ไม่หารถละเนี่ยแบบนั้นก็ยังไงก็ตายอะ วงแผนเนี่ยเขาปรับมาโคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ขนาดอะไรนะ ไอ้ที่เป็นลุงท็อปอะแม่งยังต้องเข้าวงอะ
เอา SVD นะ
แต่ลุงหนวด
ไอวีระวังนะมีตัวนะ ตรงนั้นนะมีตัวนะ
ยาขอยา
ระวังหัวแตกเด้อพวกมึงอะ ตายยัง มันตุยยังอ่ะ มันตายยัง เอาแล้วพวกมึงตายได้ไงอะ ทำไมกูถามไม่ตอบเลยวะ ลุงไหวไหมลุง
เดี๋ยวขอยาเพื่อนนิดนึงแล้วกัน เพื่อนลุงขอยาหน่อยครับ ใครมียาบ้างครับ ขอสักกล่องสองกล่องครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลุยเลย ลุยกันต่อเลยคราวนี้คือลุงขอ kill แล้วแหละ เพราะว่า damage ลุงไม่มีเลย kill ไม่มี damage ไม่มี เดี๋ยวตอนนี้ต้อง last kill แล้วแหละ
พี่มีเหรียญเท่าผมเปล่าผมมี2,500
เรามีแค่1,500เองครับ
ผมขอพันยา
ตัวอย่างเยอะเลยอะ
หน่อยนะ
บนป้อมมีเพื่อนบนป้อมบนป้อม วินชาร์จเลยวิน วินชาร์จเลย ลุงหนวดมีตัวนะลุงหนวด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้คนอย่างเยอะอะ เหี้ยเยอะจุ๊บหมายเลย
Double kill.
อู้ลุงแกโคตรตึงอ่ะ ไอ้วินมึงให้กูมาเล่นกับใครเนี่ยโคตรเก่งไง
ทนายนะช่วยโค้ชหน่อย
เฮ้ยหลังคาชั้นสองมีหลังคาชั้นสองมี ตรงเนี้ย หลังคาชั้นสองอ่ะ กูไม่มีไอ้บอลแล้วอ่ะใครก็ได้นำหน่อยกูไม่มีไอ้บอลละ ไม่บอลไหม ไม่มีไว้กูเลย ได้มาลูกหนึ่ง หาศพเก็บแป๊บนึง ของมันต้อง กูไว้ก่อน
Triple kill.
ไปได้สิจ้า
บ้านบนบ้านมีตัวพี่ เยอะเลยเยอะเลย
ใส่เลยไหมเรามีลุงหนวดอ่ะ
Quadra kill.
เฮ้ยไม่ตายโอ้ติดกระทะ โอ้ติดกระทะ โอ้โหโคตรเซ็งยิงติดกระทะ
Dominating.
คราวนี้ผมมากับ ปืนพกคู่ใจล็อก 18
พี่ไม่ชุบ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมาอยู่บนมันกระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้วไอ้วิน โอเคมันมาละ เอายังเหรอ อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม่ชุบอ่ะ โอ้โห
อยู่ไหนวะ จะตายจะตาย
Unstoppable.
สวย โอ้
The Yagami's name will live onward.